ยินดีต้อนรับสู่ FH Auto Review แหล่งรวมข้อมูลเชิงลึกรีวิวจากผู้เชี่ยวชาญและอัปเดตล่าสุดในโลกของยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถ SUV ที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี นั่นคือ Toyota Land Cruiser Prado ปี สองพันยี่สิบห้า เจเนอเรชันใหม่นี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉมเท่านั้น แต่เป็นการพัฒนาขึ้นใหม่ทั้งหมด ทางด้านวิศวกรรมการออกแบบและเทคโนโลยีโดยผสมผสานความหรูหราความอเนกประสงค์และสมรรถนะเข้าไว้ในรถคันเดียวอย่างลงตัว Prado รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม จี เอ เอฟ ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกับ Land Cruiser สามร้อย รุ่นใหญ่โครงสร้างแบบ Body on Frame ใหม่นี้ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของแชสซีขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และความแข็งแรงโดยรวมของตัวรถอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่งผลให้การขับขี่ทั้งทางเรียบและทางออฟโรดมีความมั่นคงและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น การออกแบบภายนอกยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็น Prado เอาไว้ด้วยสัดส่วนที่ดูบึกบึนและเส้นสายที่ได้แรงบันดาลใจจากรุ่นคลาสสิกในยุค แปดสิบ เอส อย่าง เจ หกสิบ กระจังหน้าแนวตั้งพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกย้อนยุคผสมผสานกับความทันสมัยอย่างลงตัว โครงสร้างที่ดูแข็งแกร่งแต่มีความประณีต แสดงถึงความสามารถในการลุยได้ทุกเส้นทาง พร้อมความหรูหราสำหรับการใช้งานในเมือง ในด้านขุมพลังมีให้เลือก สอง แบบหลักตามภูมิภาค ได้แก่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบพร้อมระบบไฮบริด สี่สิบแปด โวลต์ให้กำลังประมาณ สองร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร โดยให้ความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น อีกหนึ่งตัวเลือกคือเครื่องยนต์ไฮบริด i-FORCE Max ขนาด สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังรวม สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าทั้ง สอง รุ่นมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เต็มเวลา และ Differential แบบ Limited Slip Torsen พร้อม Diff Lock หลังเสริมสมรรถนะการขับขี่ในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้หรูหราและใช้งานง่าย แผงควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างลงตัวพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบและระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกโซน วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังเย็บตะเข็บอย่างประณีต และดีไซน์ที่คำนึงถึงความสะดวกสบาย เพิ่มความพรีเมียมในทุกสัมผัสขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกยังมีฟีเจอร์เสริมอีกมากมายเช่นระบบเสียง เจ บี แอล ซันรูฟพาโนรามา เบาะระบายอากาศและฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า ที่นั่งแถวหลังให้พื้นที่นั่งสบายพร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี และช่องแอร์แยกเฉพาะเบาะแถว สาม สามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระ เมื่อเปิดท้ายรถจะพบกับพื้นที่เก็บของที่กว้างขวาง เหมาะกับการเดินทางไกลหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน ในเรื่องความปลอดภัย Prado ใหม่ใส่ใจอย่างเต็มที่ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดของโตโยต้าเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเสริมความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกการเดินทาง Toyota Land Cruiser Prado ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การพัฒนาแต่เป็นการยกระดับรถ SUV ให้ก้าวเข้าสู่อนาคตอย่างแท้จริง โดยไม่ลืมรากฐานที่แข็งแกร่งในอดีต หากคุณกำลังมองหารถที่พร้อมลุยและหรูหราในคันเดียว Prado รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมรีวิวนี้จาก FH Auto Review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็น และที่สำคัญกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถที่น่าสนใจในอนาคต